สินค้าที่เราขายเป็นหลักๆเลยส่วนใหญ่จะเป็นยางรถบรรทุก ท่านที่ตัดสินใจเข้ามาที่ร้านเราก่อนที่คุณจะออกไปคุณจะได้รับความพึงพอใจที่สูงที่สุด ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการลดต้นทุนแต่เราจะต้องไม่ลดคุณภาพ ทางร้านเราพยายามเลือกแต่สินค้าที่คุ้มค่าที่สุดให้กับลูกค้า สวัสดีค่ะชื่อปวีณานันทศักดิ์ศิรินะคะเป็นตัวแทนของร้านหจก.ด่านเกวียนศูนย์ล้อนะคะที่ตั้งของเราอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับสาม หมู่สาม ถนนราชสีมาโชคชัยตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะเดิมแล้วเนี่ยใช้ชื่อว่าอู่โชคชัยการยางด้วยความที่ทางเราเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการเปิดร้านยางมาก่อนเลยแต่ด้วยความที่มีลูกน้องเนี่ยเขาเคยทำร้านยางอยู่ที่ในเมืองแล้วเขาอ่ะอยากที่จะทำงานในพื้นที่เขาก็เลยมาถามที่บ้านว่าสนใจเปิดร้านยางไหมทำให้แม่แล้วก็พี่ชายอะค่ะมองว่าบ้านเราเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยไหนๆก็ลองเปิดดูเราก็เลยตัดสินใจเปิดเป็นพวกร้านยางเล็กๆก่อนโดยการที่ยังไม่ได้เน้นการขายยางแต่ด้วยความที่ถนนเนี่ยค่ะมันมีมาตัดใหม่ทำให้รถเนี่ยสัญจรผ่านหน้าร้านค่อนข้างเยอะแล้วก็เริ่มมีลูกค้าที่หลากหลายขึ้นก็เริ่มที่จะมาขอซื้อยางเปลี่ยนใหม่ทางเราก็เลยเริ่มที่จะไปหายางมาลงหลังจากที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นรถเล็กๆก็เริ่มมาเป็นพวกรถสิบล้อผ่านเยอะขึ้นเรื่อยๆคราวนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาสินค้าเนี่ยจนระยะเวลาผ่านไปเกือบสิบปีเราก็เลยตัดสินใจสร้างโครงสร้างตรงนี้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อร้านใหม่เป็นหจก.ด่านเกวียนศูนย์ล้อจนถึงปัจจุบันค่ะ สินค้าที่เราขายเป็นหลักๆเลยส่วนใหญ่จะเป็นยางรถบรรทุกซึ่งเรามีบริการในการขายเนี่ยให้กับลูกค้าได้เลือกในการมาจัดจำหน่ายนะคะเราค่อนข้างที่จะเลือกจากคุณภาพแล้วก็ต้องมีบริษัทดูแลการขายตามหลังอะค่ะด้วยลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะมาหาเราอะนะคะจะเป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้าหลักทางเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าผิดหวังกับสินค้าที่ซื้อของเราไปในการขายสินค้าให้เขาโดยการเลือกแบรนด์ที่เรามั่นใจในคุณภาพลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราพร้อมให้คำปรึกษาถ้าติดขัดอะไรแม้กระทั่งเรื่องกระทะล้อน็อตล้อเราพร้อมบริการเปลี่ยนทั้งหมดแล้วก็มีบริการนอกสถานที่ให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ซื้อยางกับเราแล้วมีปัญหาเนี่ยเราก็พร้อมบริการให้เลย เป้าหมายต่อไปของทางร้านเราต้องการที่จะยกระดับงานบริการคือถ้ามีเทคโนโลยีใหม่ๆหรือมีอุปกรณ์ใหม่ๆในการถอดใส่ยางหรือการซ่อมบำรุงยางทางเราพร้อมที่จะส่งช่างเข้าไปเรียนรู้งานใหม่เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าและบริการลูกค้าให้ดีที่สุดณตั้งแต่ท่านที่ตัดสินใจเข้ามาที่ร้านเราก่อนที่คุณจะออกไปคุณจะได้รับความพึงพอใจที่สูงที่สุดออกไป การที่ร้านเนี่ยตัดสินใจทำสินค้า ATLAS เริ่มต้นมาจากการที่ว่าเราอยู่วงการยางมาเนี่ยประมาณ สามสิบ ปี ชื่อของ ATLAS เนี่ยเรารู้จักมานานแล้ว แต่ไม่ได้ใกล้ชิดเลย เพราะว่าด้วยความที่รู้เนี่ยเขาเป็นตลาดที่เปิดค่อนข้างใหญ่อยู่ที่ทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปแล้วคราวนี้เนี่ยเรามีโอกาสทางบริษัทสงวนได้มาเป็น distributor ของ ATLAS โดยตรง ซึ่งตรงนี้ทำให้เรารู้สึกโอ้ว้าวมากเลยทำให้เราเนี่ยอยากร่วมงานด้วย เพราะว่าด้วยสินค้าของ ATLAS ตอนนี้ที่เราเราศึกษามาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ทั้งด้านด้านราคา ความคุ้มค่าการใช้งานโดยการรับประกันของเขาเนี่ยค่อนข้างดีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมีปัญหาจากการผลิตนะคะถ้ามีดอกเหลือมากกว่าสามมิลลิเมตรทางบริษัทก็คือจะส่งเข้าโรงงานเพื่อเคลมเปลี่ยนเส้นใหม่ให้กับทางลูกค้าเลยทำให้ทางเราก็มีความมั่นใจในการที่จะตอบลูกค้าว่าโอเคคุณมีปัญหาเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเพราะทางเราอ่ะจะดีลกับทางบริษัทโดยตรงในการเคลมให้ลูกค้าเท่าที่ขายไปนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างพึงพอใจเพราะฉะนั้นวางใจได้ในคุณภาพนะคะแล้วก็ชื่อเสียงของ ATLAS ค่อนข้างรู้เลยว่าเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมาตรฐานสูง ตั้งแต่ที่เราได้มีการเริ่มขายผลิตภัณฑ์ของ ATLAS ทางเราได้เริ่มขายตัวนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วผลตอบรับจากลูกค้าเนี่ยค่อนข้างดีจะมีการอัตราสั่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกค้าค่อนข้างจะ happy ด้วยหนึ่งราคาสองการบริการของทางร้านแล้วก็สามมีเซลล์ตัวแทนจากทางบริษัทคอยเข้าไปสอบถามกับลูกค้าเรื่อยๆก่อนใช้เนี่ยลูกค้าเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยางไซส์ไหนใช้ยางลายไหนทางเซลล์จะแนะนำแล้วก็เอาโจทย์ของลูกค้ามาพิจารณาแล้วก็มีการแนะนำสินค้าที่ให้ตรงกับลูกค้ามากที่สุดและคุ้มค่ากับลูกค้ามากที่สุดทำให้ลูกค้าค่อนข้างพึงพอใจการติดตามทั้งของทางร้านเองแล้วก็ของทางเซลล์เพราะว่ามันต้องมีการเก็บ mileage เพื่อที่จะให้ลูกค้ามั่นใจว่าสิ่งที่เขาเลือกมันคุ้มค่าในราคาต้นทุนที่เขาจ่ายไป เท่าที่รู้กันอยู่นะคะเนาะด้วยสภาวะเศรษฐกิจทั้งของประเทศไทยและของโลกในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะแย่ข้อจำกัดในการเลือกจากแต่ก่อนลูกค้าอาจจะมองเฉพาะยางที่มีราคาที่สูงแล้วลูกค้าก็จะเข้าใจว่าโอเคยางที่สูงเนี่ยตอบโจทย์หมดไม่ค่อยมีปัญหาใช้ได้ระยะยาวแต่ด้วยปัจจุบันการมองตลาดอาจจะเปลี่ยนไปของทั้งบริษัทยางแล้วก็ผู้บริโภคเองตัวบริษัทยางอ่ะก็ค่อนข้างที่จะทำยางมาตอบโจทย์ในสมัยนี้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการลดต้นทุนแต่เราจะต้องไม่ลดคุณภาพเพราะฉะนั้นการคำนวณที่ดีที่สุดของยางก็คือการเอาราคามา mix กันกับ mileage ที่ลูกค้าใช้ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์เลยเซลล์จะมีการติดตามลูกค้าตลอดว่า mileage ที่ใส่เข้าไปเขาจะมาคำนวณให้ผู้ประกอบการเห็นเลยว่าโอเคคุณคุ้มนะไม่ใช่ว่าจำเป็นที่ว่าคุณจะต้องไปใช้ยางราคาสูงแล้วคุณจะต้องได้ผลตอบรับที่ดีเสมอไปหรือการที่ถ้าคุณจะไปเลือกสินค้าที่ราคาล่างเกินไปแต่ไม่มีการรับประกันมันไม่คุ้มเพราะฉะนั้นการเลือกสินค้าที่ทางร้านมั่นใจให้ลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเขาจะรู้เลยว่าทางร้านเราพยายามเลือกแต่สินค้าที่ค่อนข้างจะคุ้มให้ลูกค้าเราสามารถที่จะจัดสรรให้เขาได้เลยแล้วก็จะเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดให้กับลูกค้าทางร้านเราอะนะคะมองว่าตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะก็คือสินค้ามีคุณภาพ mileage ได้เยอะราคาไม่สูงมีการรับประกันที่ดีที่ทางร้านมั่นใจเลยตอนนี้ก็คือ ATLAS ที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ที่ได้ตรงประเด็นทุกประเด็นเลย สำหรับการดูแลลูกค้าของทางร้านก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือลูกค้าที่เปลี่ยนบริการใช้บริการที่หน้าร้านทางร้านเนี่ยจะคอยตรวจสอบเรื่องลมยางให้ลูกค้าเช็คเรื่องกระทะล้อเบรกแล้วก็เรื่องน็อตล้อให้มีความปลอดภัยจะ recheck ให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกจากร้านให้คำแนะนำควรที่จะเติมลมแล้วก็หมั่นเช็คลมเรื่อยๆอย่าปล่อยไว้นานเกินอย่างน้อยเดือนหนึ่งสักสองครั้งก็ยังดีแต่ส่วนลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ทางเราเนี่ยจะมีการติดตามก็คือหนึ่งทางร้านเองก่อนที่จะรับออเดอร์ก็จะมีการถามสอบถามเกี่ยวกับยางที่เปลี่ยนไปพึงพอใจไหมใช้มามีปัญหาอะไรไหมช่วยอะไรได้บ้างไหมสองก็คือจะเกิดจากคนขับที่เอายางไปส่งก็จะคอยมองดูสภาพว่ายางที่ยังติดรถอยู่เนี่ยโอเคอยู่ไหมถ้าเจอคนขับก็จะสอบถามการเติมลมสำคัญนะให้ช่วย recheck เรื่องลมด้วยเพราะมันมีผลกับการใช้ระยะทางในการใช้ยาง mileage จะมีผลเรื่องลมยางด้วยซึ่งตรงนี้เรามองว่าสำคัญมากแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องน็อตล้อกับกระทะล้ออย่าให้เกิดการเสียหายเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนตลอดเวลาไปเสียข้างนอกก็ไม่คุ้มอันดับที่สามที่สำคัญมากก็คือจะมีเซลล์ที่เป็นตัวแทนจากบริษัททางเซลล์จะติดตามจะเข้าไปสอบถามแล้วก็คอยเก็บ mileage ของทุกๆเจ้าเพื่อที่จะคำนวณต้นทุนให้กับผู้ประกอบการทราบว่าเขาคุ้มทุนไหมเขามีปัญหาเรื่องดอกยางรายไหนไหมที่จะต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับหน้างานทางผู้ประกอบการท่านใดสนใจที่รับสินค้าไปแล้วต้องการให้ทางเราเป็นคนลงประวัติให้หรือทางผู้ประกอบการจะเป็นคนลงเองก็ได้ในเรื่องตำแหน่งล้อการใช้งานเพื่อที่จะช่วยกันในการคำนวณว่าระหว่าง mileage ต่อกิโลเมตรต้นทุนราคายางมันคุ้มไหมเรายินดีบริการทางเซลล์พร้อมที่จะเข้าไปช่วยทางท่านได้เลย จริงๆเรารู้จักกับทางสงวนมานานเราก็มีการสั่งสินค้ากันมาเรื่อยๆพอมาทราบทางคุณยนต์เนี่ยได้เป็นดิสของทาง ATLAS มีการจัดงานเปิดตัวอยู่ที่ปากช่องทางร้านเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอคุณยนต์ได้มีการคุยเกี่ยวกับเรื่อง mindset ต่างๆเกี่ยวกับการบริหารตัว ATLAS ทิศทางที่อนาคตของ ATLAS ความคุ้มค่าของยางทำให้ทางเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นทางเราก็มีโอกาสดีที่ได้เริ่มทำพร้อมกันด้วยมุมมองของทางเฮียยนต์ค่อนข้างคลิกกับทางเรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องเติบโตอย่างแน่นอนกล้าพูดได้เต็มปากในการรับประกันสินค้าให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยถ้าได้มาใช้ยาง ATLAS จะรู้ว่าเราพยายามเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาแล้วสำหรับคุณ
You're giving it all to touch the stars, turning your flaws into works of art. You're breaking your heart just to be seen, a masterpiece.
ก่อนอื่นเลยขอฝากเบอร์โทรของที่ร้านจะมีผู้บริหารอยู่สองคนก็คือพี่ชายนะคะชื่อเฮียหม่องเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ตัวนะคะ เก้า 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 หนึ่ง หนึ่ง แปดส่วนตัวของตาเองเนี่ยใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 หนึ่ง แปด เก้าและอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อนะคะจะเป็นเพจ Facebook ของทางร้านสามารถทักใน inbox เข้ามาได้เลยนะคะทางนี้นะคะช่องทางอยากฝากถึงลูกค้าเก่าก่อนขอบคุณมากๆนะคะที่ได้อุดหนุนสินค้าของเรามาโดยตลอดในระยะเวลาเกือบสามสิบปีส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเดิมที่ซื้อขายกันมานานที่เขาค่อนข้างมั่นใจในงานบริการของเราร้านเราบริการเขามาด้วยใจมาตลอดลูกค้าที่ได้มาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่บอกต่อๆกันมาทุกวันนี้กลายเป็นลูกค้าประจำจะเยอะมากแต่ก็ฝากถึงลูกค้าใหม่นะคะถ้าเห็นเพจของร้านหรือเห็นการโฆษณาของร้านอยากให้ลูกค้าเนี่ยลองทักมา ตอนนี้ช่วงนี้เราจะทำเป็น ATLAS ค่อนข้างเยอะซึ่งตัวเลขค่อนข้างที่จะโตติดปัญหาอะไรทักมาได้เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะจะมีการเข้าเยี่ยมผู้ประกอบการเป็นผู้ที่ได้ใช้ ATLAS กับเราตั้งแต่แรกๆเขามีความพึงพอใจกับสินค้ามากน้อยแค่ไหนเชิญติดตามได้เลยนะคะ
ผมธีระเอื้อพิธรนะครับเป็นผู้จัดการของบริษัทหจก.ราชสีมาบุญนภานะครับกับบริษัทบุญนภาเคมีคอนเราใช้รถขนส่งในการบรรทุกสินค้าเข้ามาเราก็จะบรรทุกแม่ปุ๋ยส่งเข้าโรงงานแล้วก็ผลิตจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปส่งให้กับลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเรามีรถขนส่งอยู่ สิบเจ็ด พ่วงเมื่อก่อนก็เคยใช้ยางมาหลายยี่ห้อแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของ ATLAS เพราะว่าหนึ่งเรื่องของต้นทุนเรื่องของค่ายางปัจจุบันมีการเรื่องของการแข่งขันเรื่องของต้นทุนในการขนส่งค่อนข้างรุนแรงเราก็ต้องพยายามหาต้นทุนยางที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่สามารถจับต้องได้ซึ่งเราก็มาทดลองใช้ยาง ATLAS นะครับยาง ATLAS เนี่ยเป็นยางที่ราคาไม่สูงมากนักแล้วถ้าเทียบกับคุณภาพที่เราทดลองใช้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมในการใช้งานได้ทดลองใช้ ATLAS แล้วก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในการใช้งานของกิจการเราพอสมควรเป็นยางที่ดีใช้ได้เลยครับในส่วนของการรับประกันนะครับก็ต้องพูดกันว่า ATLAS เนี่ยสามารถดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีดอกยางถ้ามากกว่าสามมิลนะครับถ้าเกิดจากกระบวนการผลิตนะครับทาง ATLAS ก็จะเข้ามาช่วยดูแลสามารถเคลมเส้นใหม่ให้ได้เลยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามั่นใจในคุณภาพและก็การรับประกันของ ATLAS ครับในส่วนของเซลล์และร้านค้านะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมเซลล์ช่วยเข้ามาแล้วก็ดูแล support ให้ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับในส่วนของร้านค้าก็เช่นกันนะครับที่ร้านด่านเกวียนศูนย์ล้อนะครับซึ่งเวลาเรามีปัญหาทางร้านเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาช่วยดูแลอย่างเร่งด่วนและทันทั้งท่วงทีนะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมเซลล์แล้วก็ทีมร้านค้าด้วยนะครับ
เฮียสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเจตา
วันนี้ขอรบกวนเข้ามาเยี่ยมเฮีย
ได้ครับ
ว่าหลังจากที่เฮียได้ใช้ยาง ATLAS ไปเลยจะมาดูนิดนึงว่ามีปัญหาอะไรกับตัวยางไหมนะคะถ้าเฮียใช้แล้วติดอะไรยังไงอ่ะแจ้งได้
ครับผม อ๋อครับครับ ครับครับ
นะคะ เดี๋ยวจะมีเซลล์เข้ามาดูแลให้เรื่อยๆ
ได้ครับ
นะคะแต่เท่าที่ใส่อยู่นี่มีปัญหาอะไรไหมคะ
ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตามที่ใช้มายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักเส้นเลยครับ
อืม อ่าขอบคุณค่ะน่าจะผ่านอยู่
ตามที่ผมใช้งานอยู่ผ่านครับ
ค่ะ
ผมเลือกใช้แอดลานสองร้อยนะครับครับ
ใช่เพราะว่าตัวนี้วิ่งได้หน้าถนนเนี่ยดีมากแล้วก็ mileage จะเยอะถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มตัวนี้ตอบโจทย์สุดเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพรีเมียมของ ATLAS เลยที่เซลล์แนะนำเฮียเนี่ยถูกต้องเลย
ครับ เพราะในสภาพปัจจุบันนี้เนาะ
ใช่ใช่
สภาพปัจจุบันนี้การขนส่งอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้โห การแข่งขันสูง
แข่งขันมันสูงมากครับเพราะว่าทุกอย่างจะต้องลดต้นทุนหมด
ค่ะ ใช่
ครับก็ต้องขอบคุณคุณตาฮะที่แนะนำ
ค่ะ โอ้ขอบคุณเฮียด้วย
ยางแอดลานให้ให้กับบริษัทนนทนันนะครับมาใช้
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ ในเรื่องการรับประกันตรงนี้ที่ว่า สามมิลลิเมตร แล้วก็เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ที่เกิดจากการผลิตนะคะ เฮียค่อนข้างพอใจไหมคะ
โอ้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ค่ะ
มันไม่มีบริษัทไหนรับประกันเราอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ในส่วนที่เราตัดสินใจใช้แอดลานเนี่ยก็คือผมเป็นคนชอบทดลองคืออยากลองเลยท่านี้มาลองแล้วเนี่ยมันโอเคมันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับมันไม่มีปัญหาอะไรครับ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 ราคาเป็นปัจจัยด้วยเพราะว่าอย่างตัวพรีเมียมราคาก็ไม่แพงเกินไป
ค่ะ อ๋อขอบคุณที่ให้โอกาสแอตลาสนะคะเฮีย
ที่ผมสั่งก็จะเป็นตัวแอดลานสองร้อยผมจะเอามาใส่ตัวแม่ทั้งหมดเลยแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมทดลองเอามาเข้ามาก็คือแอดลานสามศูนย์สามตัวนี้จะเอามาใส่คือลดต้นทุนตำแหน่งตัวหางครับมันเป็นล้อตามคนขับมันถอยบิดถอยอะไรเนี่ยมันมัน
แม่ ค่ะ อ๋อ โอเคมันมีโอกาสเสียหายมากกว่า
มันเสียหายมากครับครับ
ค่ะก็ลดต้นทุนตรงนี้ไปแอตลาสตั้งแต่เฮียเริ่มใช้มาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณกี่เส้นแล้วนะคะ
ตอนนี้ใช้แอดลานไปสามร้อยแล้วครับ
โอ
ก็คือแอดลานสอ้งร้อยทั้งหมดเลยตอนแรกใช้แอดลานสองร้อยทั้งหมดเลยสามร้อยแต่ว่าแอดลานสามศูนย์สามเนี่ยเพิ่งนำเข้ามาประมาณสิบเส้นขอลองทดลองใช้ที่เราใส่ไปก็ยังไม่เกิดปัญหาสต็อกยางที่เห็นเหลือน้อยเนี่ยรออยู่แล้วเดี๋ยวจะสั่งคุณตาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ มาลอง ได้ ขอบคุณค่ะ <chuckles>